รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับหญิงค่ะ แล้วก็พี่ปลานะคะในรายการ Metro Moment ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงตรงแบบนี้เลยค่ะ
แหมวันนี้เราแต่งตัวกันเบาๆนะคะสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ชุดอยู่บ้านไง ปกติสไตลิสต์เขาเตรียมชุดแบบธรรมดาให้พวกเราแล้ววันนี้เราก็เลยหยิบชุดอยู่บ้านของพวกเราเองมาใส่ดูบ้าง
อืม อ๋อ ค่ะปกติก็ทำอย่างเงี้ยค่ะล้างจานถูบ้านเลยก็ใส่ชุดนี้คือรู้สึกคล่องแคล่วเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ มันมินิมอลมินิมอลสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แอบหมั่นไส้นะคุณผู้ชมบอกพอก่อน
แอบหมั่นไส้ใช่
ไม่ อันนี้สไตลิสต์เตรียมให้คุณผู้ชม แต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะนำเสนอแฟชั่น ฉะนั้นเราเนี่ย
ใช่
ก็ต้องตื่นตัวกันสักนิดนึงนะคะเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกัน ก่อนที่จะหมั่นไส้ไปมากกว่านี้ ข่าวแรกของเราค่ะ ตอนนี้เราก็มีข่าวดีๆนะคะ ของคู่ซี้ต่างวัยอย่างเลดี้กาก้าแล้วก็โทนี่เบนเน็ตค่ะ
อืม
ซึ่งโทนี่เบนเน็ตเองนะคะก็เป็นตำนานแจ๊สนะคะวัย
ค่ะ
88 ปี
โอ้โห88 แล้วเหรอ
ต่างวัยกันมากแล้วเลดี้กาก้าอะไรอายุ
อือหือ
28 เอง เห็นไหมต่างกันสุดขั้วจริงๆนะคะ
โอ้โห ตายแล้ว น่ากลัวจัง
คือสองคนนี้ค่ะก็เรียกได้ว่ามีผลงานนะคะร่วมกันโดยจนขนาดที่บอกเลดี้กาก้าออกมาชื่นชมว่าดีใจจังเลยที่ได้ออกมาร่วมงานนะคะกับทางโทนี่เบนเน็ตเองค่ะ และตอนนี้ค่ะก็จูงมือกันมาทำแคมเปญฉลองเทศกาลวันหยุดกับ
ค่ะ
H&M ด้วยนะคะ โดยการทำคลิปสุดอลังการแบบที่เห็นเลยค่ะ และเต็มไปด้วยสีสันของความสุขเพื่อต้อนรับคอลเลกชันพิเศษที่จะออกมาในช่วงเทศกาลนะคะ โดยนำเสนอผ่านโชว์ของเพลง It Don't Mean a Thing If It Ain't Got a Swing ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเพลงอันดับหนึ่งจากอัลบั้ม Cheek to Cheek ค่ะ เป็นเพลงแจ๊สซึ่งมีสไตล์การร้องที่ค่อนข้างทันสมัย ตระการตาไปด้วย Art Direction ที่แพรวๆที่สุดในยุค 20 ค่ะ ร่วมให้กับบรรดาซูเปอร์โมเดลและสตาร์ที่ต่างพากันนะคะ พาเหรดมาแคมเปญนี้ และมอบความสุขให้กับช่วงเทศกาลวันหยุดค่ะ
เป็นคลิปที่ดูแล้วมีความสุขจริงๆนะคะเห็นแล้วแบบอยากจะขยับตัวเต้นตามอะไรอย่างนี้
จริง แล้วหญิงชอบผมทรงนี้ของเลดี้กาก้ามากอะ
เหมาะกับเขามากเลยนะคะแล้วทำให้แบบใบหน้าของเขาเหมือนย้อนเข้าไปอยู่ในยุคแบบ
ใช่
20 จริงๆเลยอ่ะ
จริง ดูสไตล์การเต้นนะคะ มันดูสนุกสนานเฮฮา และหญิงชอบช็อตที่แบบมีคนโผล่มาจากกล่องของขวัญเนี่ย
อืมดูตุ้มตามดี
จริงค่ะ เหมาะกับเทศกาลนี้มาก
ค่ะ
คือทำออกมาได้เหมาะอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการที่ H&M เขาก็มองเห็นนะว่าเทศกาลช่วงแห่งความสุขแบบนี้ยังไม่มีใครออกมาก่อนไง
ค่ะ
ฉะนั้นต้องออกมาชิงอันดับโดยดึงเลดี้กาก้ากับโทนี่เบนเน็ตมา
อืม โอ้โหเหมือนได้เปิดของขวัญนะมอบให้กับทุกคนอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงข่าวต่อไปนะคะจากคลิปที่ดู สดชื่นอลังการน่ะในฤดูกาลนี้นะคะ ก็มีอะไรอัปเดตมามากมายค่ะอย่างพวกเราเนี่ยคือจะอัปเดตเรื่องแฟชั่นตลอดเวลาใช่ไหมคือพี่ก็จะตามเพจของแบบว่าเหล่าดีไซเนอร์ตามแบบบล็อกเกอร์ของสไตล์บล็อกเกอร์หรือว่าแบบว่าอินสตาแกรมของช่างภาพพวกเนี้ย
ค่ะ จริง ค่ะ หญิงชอบ Instagram หญิงตาม Instagram เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะแล้วพี่ก็เปิดปิดเปิดปิดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ <laughs> มันมีอะไรสักอย่างไหมที่มารวบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตามไว้ด้วยกันปรากฏว่ามีแหละ
คือเป็นแอปเหรอฮะ
เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งแบบว่ารวบรวมทุกแพลตฟอร์มที่แบบที่กล่าวมาทั้งหมดในด้านแฟชั่นนะคะว่าจะเป็นรูปภาพข่าวแบบ
บล็อกเกอร์อะไรอย่างนี้
เพจพวกแบรนด์ต่างๆเนี่ยนะคะ รวมกันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ชื่อว่า Loo Lookbook นะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นแอปที่ออกใน iPad แต่ตอนนี้ออกมาให้สามารถซื้อได้แบบว่าโหลดใน iPhone ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะคลิกดูใน style guide คือไม่ต้องเปิดนั่นปิดนี่ให้วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
จริงสะดวกมาก
ที่สำคัญนะคะ คือเขายังออกแบบ user interface ให้แบบสวยงามสบายตา แล้วก็ใช้ง่ายมากด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่เป็น favorite ของเรา เราก็สร้าง book ของเราเป็นส่วนตัวขึ้นมา
ค่ะ
พอหยิบขึ้นมาดูที่หลังก็ได้ คือจะช้อปปิ้งก็ได้ คือแบบ คือทุกสิ่งอันน่ะ คือรวมอ่ะ
คือสุดยอดอ่ะ คือเดี๋ยวขอเวลาไปโหลดก่อนได้ไหม
โหลดเลยโหลดเลยพอโหลดแล้วจะแบบว่า เฮ้ย เวลาจมจ่อมหายไปไหนอยู่กับลูนี่เอง
ใช่นะคะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่สนับสนุนให้เราได้ติดตามข่าวแฟชั่นได้อย่างทันท่วงทีและรวมถึงง่ายต่อการใช้อีกด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ รวมทุกแพลตฟอร์มมาเลยนะคะ เหมาะเหม็งจริงๆ
คือแสดงว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะใน iPad iPhone ใน Android ก็มีใช่ไหมคะ
อ๋อ ยังไม่ได้หมายถึงว่าแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นเว็บ เป็นแบบ Tumblr เป็นแบบพวกบล็อกอะไรพวกนี้เขาก็มายัดอยู่นี่กันหมดเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือถ้าเกิดใครใช้ iPad iPhone ก็ โหลดเลยค่ะง่ายดี
โหลดเลยค่ะ Android อีกรออีกนิดนึงนะคะ
จ้า เอาล่ะนะคะ เรียกได้ว่าช่วงแรกของเรานะคะ ก็นำเสนอข่าวแฟชั่นไปพอสมควรแล้วแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีอะไรมาอัปเดตพิเศษพิเศษกันด้วย
เป็นเทรนด์แต่งหน้านะคะ ที่หยิบเอาแรงบันดาลใจจากรันเวย์ Spring Summer 2015 มาฝากกันค่ะ
ห้ามพลาดนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการช่วง In Deep ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวของเทรนด์การแต่งหน้านะคะ จาก สปริง ซัมเมอร์ 2015 มาฝากค่ะ
คือหลายๆคนนะคะ อาจจะชื่นชอบลุคแบบเอ๊ะเปลือยหน้าแบบนูดๆอะไรอย่างนี้เบาๆมินิมอลสุดๆ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วจริงๆใน Spring Summer มันมีอะไรที่มากกว่านั้นมากกว่าแบบบรอนซ์แบบผิวบ่มแดดอะไรพวกนี้นะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปฉกฉวยแรงบันดาลใจจากรันเวย์แฟชั่นมันน่าจะมีอะไรสนุกๆมากกว่านั้นนะคะ
่ ใช่แล้วค่ะเอามาดูกันอันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับลุคแรกค่ะเป็น fine line ค่ะ
Fine line
ลุคนี้ค่ะก็เน้นเลยนะคะเป็นการกรีดอายไลเนอร์แบบเป็นเส้นสะอาดเรียบกริบค่ะบนการแต่งหน้าแบบโทนธรรมชาติแบบในรูปเลยนะคะออกนูดๆไม่เห็นสีสันสักเท่าไหร่แต่ให้เห็นเส้นอายไลเนอร์ที่ดูโดดเด่นขึ้นมาค่ะโดยลุคนี้ก็จะใช้กันหลากหลายแบรนด์ในสไตล์ที่ต่างกันนะคะยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ออสการ์เดลาเรนตาค่ะ แล้วก็แบรนด์มาเชซ่านะคะ ให้นางแบบแต่งหน้าแบบเบาใสกรีดตาเป็นเส้นบาง แต่ดูโดดเด่นขึ้นมา แต่ในขณะที่แบรนด์เซงโลรองเองนะคะ ก็กรีดตาเหมือนกันค่ะ แต่กรีดหนากว่าให้ตาดูเป็นบล็อกๆนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหางยาวออกมาตรงๆ ให้ดูเป็นสาวร็อกสาว grunge เฉียวๆนะคะ ส่วนแบรนด์ปราด้าเองค่ะ ก็เลือกที่จะยกหางตาให้สูงขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็แบรนด์ซิลีนค่ะ เลือกเน้นการเติมจุดตรงบริเวณปลายหางตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ได้รายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้ดูมีเสน่ห์ขึ้น ส่วนแบรนด์ปุชชี่เองค่ะ ก็เน้นกรอบตาให้ชัดๆ ตาดูสวยๆนะคะ
อันนี้ก็ดูง่ายดีนะคะแบบว่าเน้นการกรีดอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้
ง่าย จริงจริงๆอะอายไลเนอร์อย่างเดียวก็จบนะหญิงก็ชอบ
ใช่ใช่เหมือนเราทำให้เราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะอ่ะพอกรีดอายไลเนอร์ปั๊บเราดูเราแต่งหน้าขึ้นมาแล้ว
แล้วคิ้วเบาๆก็พอนะไม่ต้องแบบคิ้วแบบหนาเป็นปืน <laughs> แต่งชุดไทยอะไรอย่างนั้น
คิ้วหนาตามเลย <laughs> ค่ะ ในลุคต่อมานะคะอันนี้ก็อยู่กับอายไลเนอร์กันอยู่นะคะลุคต่อมาคือ Flaming Lips ค่ะดูที่ปากเลยนะคะคือปากสีเจิดจ้ามากค่ะเป็นลุคที่เทสีสันเข้มสดนะคะไปยังริมฝีปากทั้งหมดเลยค่ะให้ปากนั้นเด่นกว่าเครื่องหน้าใดๆนะคะโดยที่ปัดแก้มแบบอ่อนบางแต่งตาซีดๆหรือว่าอาจจะแบบคมชัดคมชัดก็ได้แต่ไม่เน้นระบายสีสันบนเปลือกตานะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องการคือปากเท่านั้นค่ะยกตัวอย่างแบรนด์ Dolce & Gabbana นะคะเลือกลิปสติกสีเบอร์รี่เข้มลึกค่ะรับกับกรอบตาสวยของนางแบบสีที่ตากลมโตนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ Zac Posen นะคะเลือกลิปสติกสีแดงอมส้มเจิดจ้าไปกับการแต่งหน้าแบบสีเผือดนะคะแต่ว่าเพิ่มความแวววาวที่เปลือกตาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูชุ่มชื่นขึ้นมานะคะแล้วก็อย่างแบรนด์
อืม
Burberry Prorsum เนี่ยค่ะเลือกปากสีแดงเข้ม อะไรอย่างนี้
สีสวยจังเลยอะลิปสติก
อันนี้ใช่ ส่วนแบบว่าแบรนด์ Carolina Herrera นะคะเลือกปากสีชมพูแบบเบอร์รี่แบบนี้เลยค่ะกับการแต่งหน้าสีโทนอ่อนนะคะแล้วก็เปลือกตาเนี่ย light glitter เบาๆเท่านั้นนะคะ
หญิงชอบลุคนี้มาก
คือแบบเกลี้ยงๆนะเขาแต่งหน้าน้อยๆแล้วก็มีปากสีส้มสด
จริง ใช่
คือหญิงเป็นคนชอบแบบว่าลิปสติกสีส้มไงเห็นอันนี้จะต้อง
<laughs>
ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างที่พี่ปลาพูดเลย
ใช่ปากสีไวน์แดงก็ยังได้อยู่นะคือเลือกสีอะไรก็ได้ที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ย
หญิงมีด้วยหญิงมีด้วยสีนี้อะ
ค่ะนางมีสีดำหรือเปล่าบอกมา
สีดำไม่มีใช้อายแชโดว์จิ้ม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 เอาก็ได้
อ๋อเหรอ
จริง
เฮ้ยจริงเหรอเอาอายไลเนอร์เขียนปากได้เลยปะ
จริง ไม่ใช่อายไลเนอร์อายแชโดว์ค่ะมาแตะแตะแตะกับลงบนสีแดง
อายแชโดว์เนี่ยเหรอ แล้วมันไม่ดูเป็นผงๆงี้เหรอ
ไม่ มันจะกลืนไปกับเนื้อ matte เลย
อ๋อโอเค
จริงต้องลองค่ะหญิงลองมาแล้ว
ต้องลองต้องลอง
นะคะ ตอนวันแต่งหน้าผีนั่นแหละ <laughs> มาอีกลุคหนึ่งบ้างค่ะ เป็น Brown Eye Girls ค่ะ ซึ่งลุคนี้นะคะเน้นว่าเป็นการทาอายแชโดว์ที่บริเวณดวงตาค่ะ ให้ดูเป็นธรรมดาพื้นๆนะคะ เหมือนกับที่รันเวย์ต่างๆเนี่ยเขาชอบกันนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเฉดหลากหลายสไตล์ในการแต่งแต้มค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะแบรนดอนนาคารานะคะก็จะเลือกปัด แบรนด์ของดอนนาคารานะคะก็เลือกปัดเปลือกตาเป็นสีน้ำตาลโทเปค่ะ หรือน้ำตาลอมสีเขียวขี้ม้า ดูเด่นนะคะ แต่ก็กลมกลืนกับใบหน้าดีนะคะ ส่วนแบรนด์จิวองชี่ค่ะ เน้นความโฉบเฉี่ยวด้วยการวาดอายแชโดว์สีน้ำตาลโค้งเป็นปีกนกขึ้นไปนะคะ ก็จะเน้นการ shading โหนกแก้มให้รับกันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์ จอร์จิโอมาอามานี่ค่ะ เลือกใช้สีบรอนซ์ช็อกโกแลตระบายเป็นฝุ่นๆบนเปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแบรนด์โรเบโตคาวาลีค่ะ แล้วก็แบรนด์ Paul and Joe นะคะ ก็มาในลุคคล้ายๆกันค่ะ นั่นก็คือเน้นระบายสีน้ำตาลบนเปลือกตาให้ตาดูลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ยังขับให้ตาดูโตแล้วก็เข้มขึ้นอีกด้วย แถมเสริมด้วยนะคะ โดยการใช้อายแชโดว์นั้นน่ะมาระบายบริเวณ ข้างล่างตาค่ะทำให้ตาดูลุกดูเข้มดูแบบ
ดูตาโตขึ้นอะไรอย่างนี
ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
้
ส่วนปากก็เป็นสีนูดค่ะ อมชมพูชมพูนะคะ อาจจะออกเป็นลุคน้ำตาลก็ได้ มันขับทำให้ผิวหน้าดูเปล่งปลั่งขึ้น
อืม ใช่คือชมพูกับน้ำตาลนี่มันเข้ากันดีนะคะ
ใช่แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ดูป่วยนะ ต้องเลือกสีด้วย
อืม ใช่ใช่ค่ะมาถึงลุคต่อไปนะคะเป็นอันนี้ยังอยู่กับลุคตาน้ำตาลอยู่เป็น Flash of Color ค่ะสังเกตให้เหมือนไปมีแบบแฟลชสีฟ้าแวบขึ้นมานิดนึงบนเปลือกตาอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ สีน้ำทะเลแบบนี้เลยชอบ
ใช่ อันนี้คือเป็นลุคที่เติมสีสันที่สดแซ่บสไตล์ pop art ขึ้นมาให้มันแวบขึ้นมาแวบเดียวนะคะบนเปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ คือมันเป็นการใช้อายแชโดว์สีแบบเนื้อครีมหรือว่าเนื้อแบบว่าวิงวิงที่แบบมันมีเนื้อหนาแน่นนิดนึงให้มันแบบเข้มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใช้เพียงเล็กน้อยบนเปลือกตาเพื่อเพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วก็
วิงวิงหน่อย อุ๊ยอันนี้ถูกใจมาก
ใช่ไม่ได้ดูเยอะเกินไปนะคะอย่างสองแบรนด์เมื่อกี้คือแบรนด์ Fendi กับ เป็นแบรนด์ Fendi กับ Christian Dior นะคะจะเลือกปาดแบบโทนสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยแวบเดียวมันทำให้รู้สึกดูดีมีตระกูลอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มความสนุกสนานนะคะก็ให้แบบว่า paint เหมือน crayon อ่ะเหมือนเราวาด crayon เงี้ยแต้มฟึบไปที่แบบหัวตาแค่นั้นจบเป็นสีแดงคราวนี้ก็เป็นสีแดงแบบกล้าขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นึกออกนึกออก โฉบเฉี่ยวดี
ใช่ค่ะแบบว่าลากออกเป็นแบบ artist อะไรอย่างนี้หรือว่าจะแบบว่าเติมสีฟ้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บพวกขนตาให้มันเรียงเส้นชัดๆมันจะได้แบบฟ้ากับดำเนี่ยมันจะได้ตัดกันเด่นๆขึ้นมา
มันดูสดชื่นนี่นะ
ใช่มันสดชื่นดีคือมันแล้วก็สังเกตนะคะคือทุกลุคเนี่ยจะแบบน่าจะเปลือยๆหน่อยจะแบบว่าแต่งห่น้าน้อยๆอะไรเงี้ยให้ตามแบบเด่นอยากเล่นฟ้าก็ฟ้าอะไรเงี้ยออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช ค่ะคราวนี้มากันอีกลุคหนึ่งบ้างนะคะสำหรับลุคนี้ค่ะก็คือ
ค่ะ
Bare Minimum นะคะซึ่งลุคที่ผ่านมาค่ะก็จะแต่งออกแนวแบบสะอาดสะอาดนะคะอ่อนบางแค่ไหนก็ยังมีการลงพวกรองพื้นแป้งฝุ่นแล้วก็ปัดมัสคาร่าให้ดูเป็นธรรมชาติมากอยู่ดีแต่การแต่งหน้าแนวมินิมอลนะคะก็จะเน้นการโชว์ผิวค่ะโดยพึ่งพาเครื่องสำอางน้อยที่สุดซึ่งการแต่งหน้าแบบเปลือยผิวอันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกแนวสุดโต่งบนรันเวย์นะคะก็ไม่พ้นแบรนด์ของมาร์คจาคอบค่ะซึ่งจะปล่อยนางแบบเดินโชว์แบบไร้เครื่องสำอางเลยเราเคยนำเสนอไปแล้วเนอะ
อืม ใช
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
่
แบบเขาเรียกว่าเป็นถ้าเกิดเป็นแฟชั่นพวกมินิมอลแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นลุคประมาณนี้แหละนะคะสิ่งสำคัญค่ะของการเปลือยผิวก็คือการต้องบำรุงผิวให้ดีงามนะคะก่อนที่จะโชว์ค่ะแล้วก็จะมีการแต่งเหล่านี้นะคะอย่างแบรนด์อื่นๆก็มีไม่ใช่แค่แบรนด์ของ
ค่ะ ใช่
Marc Jacobs นะคะอย่างพวก Chanel Jason Wu Calvin Klein Chloé หรือ Tory Burch เองก็จะต้องเลือกแต่งหน้าแนวนี้ โดยเน้นค่ะว่ามีการลง base ก่อนนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวมากกว่ารองพื้นที่ค่อนข้างจะหนาแน่น แล้วอาจจะมีแบบอาจจะมีแบบพวกแบบคอนซีลเลอร์แบบเฉดเฉพาะตรงที่บางพื้นที่ที่เราจะต้องปกปิดหน่อยนะคะ แค่นั้นเองเบาๆนะคะ
นิดนิด
ก็ทำให้ลุคเนี่ยดูออกมาโอเคมาก ดูเป็นคนปกติที่ดูมีสไตล์
ใช่แบบเติมปากนิดๆเอาแบบสีที่เป็นธรรมชาติของปากเราที่สุดแต่แต้มๆไปเบาๆก็พออะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
ก็ไปช้อปปิ้งแถวบ้านได้สวยงามอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนี้ base ตัวเดียวก็เอาอยู่จริงๆนะ
ใช่เพราะ base มันคือมันทาไปเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าแต่ผิวเราดีขึ้นเอ๊ะได้ยังไงอะไรอย่างงี้
จริงแล้วหน้าหนูผ่องใสตลอดวันอย่างนี้เป็นต้น
คือต้องเป็นแบบว่าชิ้นที่แบบห้ามพลาดติดไว้กับหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเลยนะคะ
แต่อย่าลืมค่ะคุณผู้หญิงทุกคนต้องบำรุงอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นพื้นฐานที่ดีของใบหน้าอ่ะมาลุคต่อมาคือ Purple Haze ค่ะ เป็นลุคสีม่วงนะคะ เปลือกตาสีม่วงนี่มาแรงไม่ใช่น้อยในรันเวย์นี้นะคะ หลายๆแบรนด์เนี่ยต่างหยิบสีม่วงออกมาแบบต่างๆโทนนะคะ มาเป็นลุคหลักของรันเวย์ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Direct Lamb นะคะก็เขาก็ใช้สีม่วงลาเวนเดอร์อ่อนๆ ให้ความรู้สึกหวานซึ้ง แต่แบรนด์นี้นะคะ Vera Wang ค่ะ แล้วก็แบรนด์ Guerlaroche นะคะ ต่างก็เพิ่มความโรแมนติกด้วยสีม่วงแบบกล้วยไม้ค่ะ แล้วก็เน้นลายให้เข้มตรงขอบตาแล้วก็ปล่อยฟุ้งไปรอบๆนะคะ ทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างเลย สีม่วงเข้มเนี่ยนะคะ สามารถแบบว่าขับเน้นอารมณ์ได้อย่างดีนะคะ โดยเฉพาะในค่ำคืนของฤดูกาลเบาๆอย่างสปริงซัมเมอร์แบบนี้นะคะ ในเวลาที่เรารู้สึกว่าสีดำหรือสีน้ำตาลมันอาจจะแบบ มันเข้มเกินไปมันหนักเกินไปหรือเราเบื่อแล้วอะไรเงี้ยสีม่วงก็คือเข้ามาแทนสีดำสีน้ำตาลได้อย่างสบายเลย
คือแต่จริงๆแล้วต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะแบบไม่ใช่แบบว่าต้องทาแบบมีสไตล์อ่ะคือถ้าเกิดทาไม่ดีก็อาจจะเป็นรอยช้ำเหมือนแบบโดนต่อยมาอย่างนี้หรือเปล่า
ว้ายน่ากลัวอะไรอย่างงี้
จริงต้องทาแบบมีสไตล์นะคะลองเปิดหนังสือแล้วทาตามอะไรงั้นใช่
ใช่ฝึกนิดนึงอะไรอย่างนี้
เอาล่ะมากันที่อีกลุคหนึ่งบ้างนะคะเป็นลุคแบบ smoky show ค่ะก็คือ smoky eye นั่นแหละ
smoky eye นั่นแหละ
ประมาณนั้นนะคะลุคนี้ค่ะถือว่าเรียกได้ว่าไม่เอาเลยจริงๆนะคะอินตลอดฤดูกาลค่ะเพียงแต่จะเลือกระบายแบบออกแนวควันให้เข้มหรือฟุ้งๆแค่ไหนนะคะอย่างแบรนด์ของ Tom Ford เองค่ะก็จะใช้อายแชโดว์สี charcoal นะคะระบายถ่านสีดำสนิทให้ลึกเข้าไปในขอบตาแล้วก็ชั้นตาให้ดูเป็นควันหนาๆอยู่กับใบหน้าและผมที่ค่อนข้างจะซีดนะคะส่วนแบรนด์ Chanel เองค่ะก็จะเลือก smoky ที่ดูสง่าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เปลือกตาบนก็จะดูเข้มเช่นเดียวกันนะคะแต่เน้นว่าขอบตาล่างเนี่ยเส้นต้องชัดกว่ามากนะคะส่วนแบรนด์ Kai & Von Furstenberg นะคะก็ใช้ smoky สีน้ำตาลให้ตาดูลึกกลมโตค่ะ
แบบนี้เลยคือไม่ต้องแบบ
ใช่สวยงาม
smoky ดำเท่านั้นนะ smoky น้ำตาลก็สวยได้
จริงค่ะ
อืม
ลุคดูดีอะแล้วแต่งแบบแนววัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะโอ้ใช่เลย
ใช่ ค่ะ ใช่เลยค่ะ มากันถึงลุคสุดท้ายนะคะลุคสุดท้ายคือ Bronze Age ค่ะก็คือเป็นลุคที่ประจำสปริงซัมเมอร์นั่นแหละเราได้แรงบันดาลใจจากการเหมือนไปพักร้อนแล้วผิวบ่มแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แห้งแตกเป็นขุยลอกอะไรอย่างนี้นะ
คือแบบออกแนวบรอนๆหน่อย
ใช่ค่ะลุคที่แบรนด์ที่ได้แรงบันดาลใจจากสีบรอนซ์เนี่ยก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Michael Kors นะคะ Ralph Lauren Balmain แล้วก็ Isabel Marant ค่ะซึ่งต่างก็ได้แรงบันดาลใจจากผิวบ่มแดดโดยรวมของใบหน้าเนี่ยแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะคือเน้นริมฝีปากสีนูดแล้วก็เน้นโทนสีบรอนซ์โดย light bronzer เฉพาะจุดเฉพาะโหนกแก้มขมับแล้วก็หน้าผากหรือว่าเปลือกตาเท่านั้นนะคะส่วนปากเนี่ยก็อาจจะเป็นนูดที่อมแดงๆเป็นโทนแดงก่ำนิดๆเหมือนเราแบบไปตากแดดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบหญิงสาวที่เพิ่งมากลับมาจากพักร้อนตากอากาศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากลองเองนะคะก็หญิงแนะนำว่าพวกเบสที่วิงวิงอ่ะลงพื้นหน้าก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ตบด้วยอาจจะแป้งหรือรองพื้นอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ฉ่ำจนเกินไปแต่จะดู glow นะคะ
ค่ะ อืมอืม ใช่ ใช่ ใช่หรือไม่ก็ลองครีมพวกเนี้ยพวกแบบว่า
แบบแปะเฉพาะจุด
ใช่มันก็จะแบบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาดูดีอะไรอย่างงี้
เอาล่ะ เดี๋ยวลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะเรียกว่าช่วงที่2ของรายการของเราหมดแล้วฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะช่วง
อืม
Inspire นะคะเราก็จะมาดูกันซิว่าสาวๆเขามีวิธีการดูแลกระเป๋านะคะของตัวเองที่เป็นกระเป๋าหนังน่ะแบบวิธีอะไรกันบ้างจะมีแบบแปลกๆไหมนะ
มีแน่นอนค่ะเรื่องมันจะแปลกๆทางนั้นเลย
ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเรานะคะนั่นก็คือช่วง Inspire ค่ะช่วงนี้นะคะจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ accessory ที่สาวๆขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าค่ะ
ใช
เพราะมั่นจะทำให้เราดูดีมากที่สุดและยิ่งกระเป๋าหนังนะคะจะทำให้เราใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยแต่สาวๆเหล่านั้นค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีวิธีในการดูแลกระเป๋าของตัวเอง
แบบว่าบางทีก็แปลกแล้วก็ดูบางทีก็ดูเยอะเวอร์แต่ว่าเราคิดว่ามันไม่เวอร์เกินไปเพราะสาวๆหลายคนก็ลงทุนกับกระเป๋าหนังของตัวเองเหลือเกินอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้น ใช่ก็ราคาก็แพง
แบบว่าทุ่มเทซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าปล่อยให้ไปตากแดดตากฝนเอาครีมอะไรทาก็ไม่รู
ใช่ต้องพาไปอาบน้ำบ้างอะไรอย่างนี้หลายคนเริ่มงงแล้วว่าอะไรคือพาไปอาบน้ำนี่
้ อื ม มีเขารับอาบน้ำอยู่นะคะทีนี้เนี่ยเราก็เลยเหมือนรวบรวมวิธีที่แบบสาวๆเนี่ยเขาแบบสรรหาทางมาดูแลกระเป๋าของตัวเองนะแต่มีอันนึงที่เห็นบ่อยมากเลยคือแบบว่าการที่แบบถักถักถัก
ถักอะไรคะ
ถักหูกระเป๋าอ่ะที่หุ้มกระเป๋าหลุยส์อ่ะแต่นั้นพี่รู้สึกว่ามันตลกอ่ะมันไม่สวยอ่ะอันเนี้ยพี่เห็นแล้วพี่แอบเครียด
อ๋อ มันไม่สวยอะหญิงว่า มันทำให้กระเป๋าของเราดูแบบเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะไม่มีสไตล์อ่ะเออ
มันไม่ใช่ไม่ใช่หลุยส์อะคือแบบปล่อยให้แบบว่าเราถือไปเหอะแล้วก็อาจจะเป็นเหงื่อหรือน้ำมันจากธรรมชาติของตัวเราเดี๋ยวมันก็จะแบบว่ามันจะซึมเข้าไปในหนังแล้วมันก็จะสวยงามธรรมชาติของเขาเองนะคะอ่ะงั้นมาดูวิธีการทำความสะอาดกระเป๋านะคะซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงว่า
ใช่
มีคนที่ใช้พวก Chanel Eye Remover ค่ะ
ฮะ
คือพวก
เหมือนที่ทาเหมือนที่ล้างเปลือกตา
ทาล้างเครื่องสำอางตรงเปลือกตาของ Chanel นะคะ มาเช็ดกระเป๋าค่ะ แต่นี้เขาไม่ได้คิดเองนะ มาจากเคาน์เตอร์ของ Celine เลยค่ะ กระเป๋า Celine ด้วยความที่มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทำ marker สีเขียวเลอะกระเป๋า Celine กรีดร้องทำไงดีเอาไปที่เคาน์เตอร์จ้ะ
แต่เคาน์เตอร์ Celine แนะนำชาแนลเนี่ยนะ
หยิบค่ะ Chanel Remover มาแตะๆแล้วก็ลูบๆๆอ๋อค่ะ
คุณพระ
คุณพระด้วยความที่แบบว่าคือเขาคงเลือก eye remover เพราะมันอ่อนบางเป็นตัวทำความสะอาดแล้วก็เป็น Chanel ไง
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากลงทุนไปใช้ Chanel อะไรอย่างเงี้ยก็ลองของที่อื่นแบบอื่นก็ได้นะตรงก้นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องลงทุนไปซื้อชาแนลมาอีก
ถูกค่ะ
แล้วก็มาลองละเลงดูซิกับกระเป๋าเราอะไรอย่างนี้
แต่บางคนนะคะก็ใช้ พวกกระเป๋าหนัง พวกนี้มันก็คือหนังเหมือนกันหนังเหมือนรองเท้าบูทเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาครีมที่เป็น
ค่ะ
conditioner ของรองเท้าบูทนี่มาทากระเป๋าตัวเอง
ไม่อันนี้ฮาอันนี้ฮาจริง
แล้วบอกว่าปรากฏว่ามันแบบนุ่มนิ่มหนังที่แบบว่าปริแตกเลยมันก็กลับมามีสภาพดีงามอย่างเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็เหมือนกันมันก็เป็นหนังวัวหนังอะไรเหมือนกันเนี้ยก็ใช้ได
คุณพระ หญิงอยากรู้คนที่ใช้กระเป๋าแบบ
้
Chanel หรือ Hermes เนี่ยเขาจะดูแลกระเป๋ายังไงหญิงว่าต้องไม่กล้าเอาแบบพวกครีมเหล่านี้มาทาแน่
แต่เขาจะเอาครีมเหล่านี้ทาค่ะ มีคนใช้ครีมของลาแมนะคะ ก็ปุกละเป็นหมื่นมา เช็ดกระเป๋าตัวเอง
<laughs> หมายถึงครีมทาหน้านะ
ใช่ ครีมลาแมนะคะ ด้วยความที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยครีมที่แบบออกแบบมาเพื่อเช็ดกระเป๋าหนังราคาหลักร้อยมันจะควรค่าแก่กระเป๋าหลักหมื่นของฉันหรือเพราะฉะนั้น
โอ้คุณพระ
ก็ควักลาแมมาเช็ดเลยจ้า แบบนี้
คุณพระ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ลงทุนมาก
นอกจากนั้นยังมีคนที่ยัดหมอนลงไปในกระเป๋าด้วยนะคะ เพื่อต้องการที่จะรักษาทรง
แบบนี้ใช่ไหม
คือคน ก็ใช่ คือคนทั่วไปจะเอาพวกกระดาษที่เขาขยำขยำมาแต่แรกเริ่มเนี่ยยัดลงไป แต่บางคนกลัวมันกระเป๋าไม่ตึงพอไง ใส่หมอนลงไปก็เข้าไปเลยจ้ะอะไรอย่างนี้
คือเขารู้ว่าหนังมันขยายได้ไง
ใช่ แต่เขาก็บอกว่านี่ก็ไม่ควรนะ มันอาจจะทำให้ยืดเกินไป
อ๋อเสียทรงว่าอย่างนั้น
ใช่ แล้วก็มีอีกคนนะคะ แนะนำว่าใช้กระเป๋าที่เป็น dust bag อะค่ะ ที่ตัวนุ่มๆที่แบบห่อกระเป๋า มาอย่างเงี้ย คือตัวนั้นจะนุ่มมาก แต่ให้ใช้ด้านในที่ตัวที่ชิดกับกระเป๋า คือพลิกออกมา เราไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ให้มันอุ่นๆ
ฮะ
แล้วก็เอาตอนนี้มาเช็ด มันจะนุ่มนวลบอบบาง แล้วก็จะทำให้แบบลบรอยขีดข่วนได้
หญิงว่าเขาดูแลกระเป๋ายิ่งกว่าหน้าตัวเองอีก
ถูก เยอะมากเลย นอกจากนั้นยังมีอีก โอ๊ย เยอะแยะเหลือเกิน ใช้ยางลบค่ะ ถ้าเกิดว่ากระเป๋าโดนดินสอนะ เอายางลบๆเลย
อันนี้ยังพอเข้าใจได้เพราะว่าดินสอมันลบได้
บางคนนะหนักกว่านั้นอีกใช้แบบว่าพวกครีมที่แบบอะไรนะ ครีมทาผิวที่เป็นกลางมาก มันจะชื่อว่า Lubriderm อะค่ะ อันนี้เป็นครีมดังของอเมริกานะคะ แล้วก็แบบอันนี้จะเป็นครีมที่ base เป็นกลางมาก เขาก็จะมาทาพวกกระเป๋า Balenciaga เพราะไอ้Balenciaga เนี่ยนะคะ จะมีลักษณะที่มันจะแตกง่ายค่ะ
ค่ะ
เขาจะมาทาเพื่อยึดเกาะไม่ให้กระเป๋าตัวหนังเนี่ยมันแห้งเกินไปอะไรอย่างนี้
โอ้
แล้วก็มีการโชว์ before and after นะคะ
ยตาย
ว่าหลังจากใช้ Lubriderm แล้ว Balenciaga ของฉันนะกลับมามีชีวิตชีวานุ่มนวลเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมว่าความสุขแบบนี้มันคือยังไง อาจจะแบบแอบงงคุณผู้ชายจะแบบแอบงงเอ๊ะทำไมแฟนฉันวันๆนั่งขัดแต่กระเป๋าหรือแบบนั่งูดูแลแต่กระเป๋าทำไมไม่เห็นมาดูแลเราเลย
ถ ก ดูแลอาหารการกินฉันบ้างสิอะไรเงี้ยหรอ
อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชายไม่เข้าใจหรอกว่าคุณผู้หญิงรู้สึกยังไง
ไม่เข้าใจหรอก บางทีเรามาเล่าให้ฟังจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์พาไปอาบน้ำแพงๆไง
แต่มันแพงจริงนะการพากระเป๋าใบหนึ่งไปอาบน้ำเนี่ย
เอาครีมทาผิวของเราเนี่ยแหละก็ดีงามนะ
ยิ่งกว่า แต่อันเนี้ยไม่ค่อยประทับใจไอ้ครีมกระปุกละหมื่นลาแม่เนี่ย
แซวกระเป๋าไม่กระเป๋าคงแบบว่า4
แล้วไปทากระเป๋า
ล้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ limited edition นี่เนาะ
ถูกอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดใครนะคะมีเทคนิคที่ยิ่งกว่านี้ค่ะก็ลอง Twitter มาบอกพวกเรากันได้นะคะรับรองได้เลยเดี๋ยวเราจะเอามาแชร์
เอามาแชร์ค่ะ
แล้วก็ดูซิว่ามันใช้ในงานได้จริงหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะหญิงกับพี่ปลาค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนขอตัวลาไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์จากทางดีสวัสดิ์ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับ Metro Moment ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย